โชคชัยสวัสดีครับ เด็กๆครับ วันนี้กิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยนะครับ จะพาเด็กๆไประบายสีภาพลูกโป่งกัน แต่ก่อนอื่นนะครับครูเต้ยมีเพลงเพราะๆเกี่ยวกับลูกโป่ง ซึ่งลูกโป่งเป็นวัตถุที่เป็นหลักของวิทยาศาสตร์อันหนึ่งครับนะครับ ก็คือเราสามารถจะเป่าลมเข้าไปข้างในก่อน มันถึงจะลอยขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เพลงเพราะๆรออยู่แล้วครับ ไปฟังกันเลยครับ
ลูกโป่งกลมกลมเป่าลมเข้าไปพองพองกลมใหญ่ลอยไปตามลมลูกโป่งลายสีมีลายรูปทรงวงรีวงกลมลูกกระต่ายก็มี รูปหัวใจก็มา รูปปลาก็มี มากมายหลายสี เดี๋ยวจะชี้ให้ดู ลูกโป่งสีม่วงลูกโป่งสีฟ้าสีสันงามตาลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีเขียวลอยแข่ง ลูกโป่งสีเขียวลอยแข่งลมพัดลอยแสงลูกสีชมพู ลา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  ลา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  ลูกโป่งสีเหลืองตามมาลูกโป่งสีส้มลังลาอยู่หูอยู่หู ลอยเต็มท้องฟ้าน่าดู ลอยเต็มท้องฟ้าน่าดูอยู่หูอยู่หูลูกโป่งร้องเพลง ลูกโป่งกลมกลมเป่าลมเข้าไปพองพองกลมใหญ่ลอยไปตามลมลูกโป่งหลายสีมีลายรูปทรงวงรีวงกลมลูกกระต่ายก็มี รูปหัวใจก็มา รูปปลาก็มี มากมายหลายสี เดี๋ยวจะชี้ให้ดู ลูกโป่งสีม่วงลูกโป่งสีฟ้าสีสันงามตาลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีเขียวลอยแข่ง ลูกโป่งสีเขียวลอยแข่งลมพัดลอยแสงลูกสีชมพู ลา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  ลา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  ลูกโป่งสีเหลืองตามมาลูกโป่งสีส้มลังลาอยู่หูอยู่หู ลอยเต็มท้องฟ้าน่าดู ลอยเต็มท้องฟ้าน่าดูยูฮูยูฮูลูกโป่งร้องเพลง
โอเคครับมาถึงตอนนี้ ครูเต้ยจะพาเด็กๆไประบายสีกันกับภาพลูกโป่งของเราและสีที่เราจะใช้นั่นก็คือสีเทียนนะครับเด็กๆไปทำกันเลยครับ
มาแล้วครับเด็กๆสำหรับ การจะระบายสีในวันนี้นะครับอันดับแรกครูเต้ยขอ กระดาษ นะครับเด็กๆหากระดาษนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นกระดาษใช้แล้วนะครับ เราจะมาทดลองการฝึกการ ใช้น้ำหนักมือในการระบายสีก่อนนะครับเด็กๆคัดเลือกสีมาเลยครับ นำสีมาระบายเล่นนะครับเหมือนเราระบายเล่นๆนะครับลองระบายนะครับลองระบายเรื่อยๆลองดูนะครับลองทดลองเปลี่ยนสีนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักของสีก็จะมีความเข้มๆถ้าเราระบายสี ช้าๆลง นะครับ ทดลอง เลือกสีที่เราชอบที่สุดอันนี้ก็เป็นเหมือนกับวิธีการทดลองฝึกการระบายด้วยแล้วก็เป็นการฝึกในการที่จะค้นหาสีที่เราชอบด้วยนะครับทดลองระบายสีไปก่อนนะครับ ลองทดลองระบายดูนะครับ นำสีมาใช้ ให้หมดทุกแท่งเลยครับทดลองดูนะครับสำหรับนี่เป็นวิธีเบื้องต้นในการ ค้นหาในสีที่เรา ชอบและก็ที่สำคัญเป็นการฝึกในการใช้มือในการควบคุมสีนะครับเด็กๆ นะครับก่อนที่เราจะไปทำงานจริงกันนะครับ นี่เรียกว่าเป็นขั้นตอนฝึกการควบคุมมือ เด็กๆสังเกตดูนะครับ สี จะทดแทนที่ลงไปบนกระดาษจนไม่เห็นเป็นสีขาวเลยเห็นไหมครับ นะครับเราก็จะระบาย ช้าๆที่สำคัญนะครับน้ำหนักมือ ในการออกแรงกดลงไปนะครับ เราก็จะไล่พื้นที่มาเรื่อยๆ นะครับลักษณะการระบายสีที่ดีก็คือการทดแทนสี ลงไปบนกระดาษสีขาวจนกระทั่ง ไม่เห็นกระดาษสีขาวนะครับอันนี้เป็นวิธีการฝึกการระบายและเราก็ดูว่าสีไหนสวยนะครับสีไหนที่เราจะชอบบ้างนะครับโอเคครับต่อไปนี้เป็น งานที่เราจะทำกันในวันนี้ครับแน่นอนครับเป็นรูปลูกโป่งเห็นไหมครับ สำหรับรูปลูกโป่งครูเต้ยก็จะเลือกสีแล้วครับทีนี้เราก็จะเลือกสีตามใจชอบนะครับ สำหรับสี แรกที่จะเลือกโอเค ครูเต้ยจะเลือกสีนี้ครับ เด็กๆสังเกตนะครับ รูปลูกโป่งเขาจะมีส่วนที่เป็น แหลมๆเล็กๆตัวนี้ ส่วนเนี้ยเราจะเว้นเอาไว้นะครับ เด็กๆก็เริ่มจากส่วน ล่างสุด นะครับ จากนั้นก็ระบาย ในพื้นที่ นะครับ ที่สำคัญเราก็จะระบาย ให้เส้นสีมีความยาวพอประมาณเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เราได้มีน้ำหนักมือในการกดด้วยนะครับ และเราก็จะเคลื่อนที่ เพิ่ม นะครับ ความ สูงของสี นะครับกินพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับอย่าลืมเราก็จะเว้นในส่วนที่เป็น โค้งๆรูปสามเหลี่ยม เอาไว้นะครับ นะครับระบายสีด้วยความตั้งใจ เน้นสีให้แทนที่กระดาษสีขาวให้สีมีความทึบ นะครับให้สีมีความทึบและเติมเต็มให้เต็มลูกโป่งพอดีพอดี นะครับสำหรับลูกที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราชอบสีอะไรอีกครับอยากได้ลูกโป่งสีอะไรอีก ครูเต้ยเลือกสี สีนี้ครับ เป็นสี ม่วงเข้มๆแน่นอนครับเริ่มต้นจาก หูลูกโป่งด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ ระบายในส่วน อื่นๆต่อไปตามขึ้นมานะครับ ไล่พื้นที่ขึ้นไป เพิ่มเนื้อที่สีขึ้นไป พร้อมกับออกแรงกด ให้น้ำหนักสีแทนที่สีขาวนะครับแทนที่สีขาว ให้เป็นความทึบและก็จะกลายเป็นสีที่เราชอบด้วยนะครับแทนที่สีขาวลงไปเลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะเพิ่มเนื้อที่การระบาย ค่อยๆเพิ่มเนื้อที่นะครับและแน่นอนครับเราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้นิดนึงครับ ส่วนของ เส้นโค้งสีขาว นะครับโอเค ลุกล้ำเข้าไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเด็กๆ ต่อไปเป็นลูกโป่งลูกที่3สีอะไรดีเนาะ โอเค เธอเลือกสีนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเว้น ในส่วนที่ เป็นพื้นที่โค้งๆไว้เหมือนเดิมครับเด็กๆจากนั้น เราก็ค่อยๆค้นหาส่วนที่ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ค้นหาในส่วนที่ยังเป็นสีขาวโอเคของครูเต้ยมีบางลูกในส่วนลูกเดิมยังไม่เติมเต็มเราก็เอาสี ที่เราใช้ไปแล้วกลับมาเติมเต็มได้ นะครับในขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการระบายสีนะครับที่ถูกต้องนะครับจากนั้นครูเต้ยก็จะเติมเต็มในส่วนของพื้นหลังด้วย สีออกฟ้าๆนะครับ ระบายเบาๆนี่คือน้ำหนักมือ พื้นหลัง นะครับ ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนน้ำหนักมือนะครับ ให้เป็นน้ำหนักมือของสีที่ อ่อน นะครับเป็นสีของน้ำหนักมือที่อ่อนนะครับ โอเคครับนี่คือส่วนของพื้นหลัง เราก็จะเพียงแค่ระบายให้มีน้ำหนักสีที่อ่อน นะครับใสๆนะครับ นี่นะครับคือการใช้สี แบบน้ำหนักมือเบานะครับเบา นะครับเมื่อกี้เราระบายลูกโป่งเป็นน้ำหนักมือที่หนัก เพื่อให้สีเข้ม นี่ก็คือวิธีการระบายสีที่มีน้ำหนักเบานะครับ เราก็จะได้สีพื้นหลังที่ มีค่าสีอ่อนกว่า นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับลูกโป่งแสนสวยของเรา นะครับ มีสีพื้นหลังอ่อนๆนะครับแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นการใช้ สีเทียน นะครับ เพื่อให้เกิดน้ำหนักสีหลายๆแบบด้วยกันนะครับ แล้วสุดท้ายเด็กๆมาสังเกตดูด้านล่างนี้นะครับจะมีรูปวงกลม แล้วก็จะมี หน้ายิ้ม รูปนี้เราจะต้องเปลี่ยนสีนะครับเราก็ค้นหาสีที่ เรายังไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็มาระบาย ภายในรูปใบหน้า ส่วนนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับเรียกว่าผลงาน ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าโอเคนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆกับการระบายสีภาพลูกโป่งกันในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับลูกโป่งก็เป็นของที่เด็กๆชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับสำคัญเลยคือ วันนี้คุณเต้ยกับกิจกรรมศิลปะ หมดเวลาแล้วนะครับ ต้องขอเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับบ๊ายบาย